สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆนี่อุ๊ย กล้องก็เป็นอะไรขยับขยับ <laughs> เหมือนจะล้ม นี่วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่เนาะแล้วก็จะพามาทำบอนซี่ตาก็ฝาง บอนซี่ที่ป้าอ้อยจะทำมันก็จะเป็นบอนซี่แบบนี้ที่ป้าอ้อยเคยบอกเพื่อนๆไปว่าป้าจอมใช่ป่ะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยข้อขยับก่อน กล้องอ่ะ เมื่อมันจะล้มเนี่ยอันนี้คือยักษ์สถาซูนนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่ป้าอ้อยป้าจอมไว้แล้วตอนนี้ป้าอ้อยยังไม่มีเวลาแยกใช่ป่ะป้าอ้อยก็เลยเอาเข้ามา ใส่กระถาง8 นิ้วไว้ก่อนเพราะว่าคงจะไม่ทำฟอร์มกอเพราะต้องเอามาแยกจ้ะเพราะไม่มีจำนวนเยอะ ก็เลยจะต้องเอามาแยกแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแยกดีกว่าเอามาทำให้รูปร่างดูเงี้ยเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะได้เนี่ย4 ต้นวันนั้นมันมี3 ต้น แล้วมันขึ้นมาใหม่อีกต้นเป็น4 ต้นแล้วนะจ๊ะนี่ยักษ์สถาซูนของป้าอ้อยเนาะที่ป้าจอม เราก็จะมาแงะ อันนี้ให้ดูก่อนต้นที่1อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ป้าอ้อยได้ป้าจอมแล้วก็แงะมาปลูกอันนี้ก็คือนายดอกรักซึ่งเป็นบอนซี่ที่ป้าอ้อยแบบว่า ซื้อมาตั้งแต่เด็กอะเพื่อนๆที่ป้ายังไม่กล้าซี่นี่เลี้ยงมาปีกว่าแล้วนะจ๊ะแล้ววันนั้นเอามามันได้แค่2 ต้นเนาะป้าอ้อยก็ป้าจอมนี่ต้นนึงก็อีกต้นนึงแต่นี้เอามาให้ดูตัวอย่าง ใบนี้เรื่องแหละดึงทิ้ง ตอนนี้มันก็จะเลือดเศษหัว เพื่อนๆเศษหัวข้องไอเนี้ยนายดอกรักป้าอ้อยก็ผ้าชิ้นเมื่อเป็นชิ้นผ้านั่นแหละ เนี่ยป้าอ้อยก็เอามาชำไว้ในนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหม ก็จะได้จำนวนอีกอันนี้ก็นายดอกรักดอกรักอันนี้คืออินทรชิตชมพู <laughs> มันเลือดเศษไงที่ป้าอ้อยทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูอยู่นะ นี่ได้นายดอกรักตั้ง1 2 3 4 5ได้6 ต้น6 ชิ้นขึ้นทุกต้นเลยเพื่อนๆ ขึ้นทุกต้นเลยได้6 ชิ้นวันนั้นทำคลิปอยู่อินทรชิตมี1มี2มี3มี4นี่อินทรชิตป้ายมาเลยนี่เพื่อนๆเด็กๆนี่ ก็ได้4 ต้นอันนี้ก็คือบอนซี่ที่ป้าจอมแล้วมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็พอเลือกหัวน่ะป้าอ้อยก็มาผ้าเมื่อชิ้นผ้าแล้วก็ได้แบบนี้วันนี้ป้าอ้อยจะมาใส่กระถาง4 นิ้วเพื่อเลี้ยงเข้าต่อนี่ไง ป้าอ้อยก็เลยมาบอกให้เพื่อนๆฟังแล้วนี่เดี๋ยวป้าอ้อยจะลือให้ดูเนาะ อันนี้คือบอน ชื่อยักษ์สถาซูนดูรากสิเห็นปะรากดีดี ป้าอ้อยก็จะมาลือเดี๋ยวป้าอ้อยจะให้ดูหัวเดี๋ยวจะจุ่มน้ำให้ดู แล้วก็จะปาดให้ดูใหม่อีกหนึ่งรอบสำหรับเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาใหม่เพื่อยังไม่เห็นใครที่เป็นเพื่อนเก่าป้าอ้อยก็จะเห็นแล้วแหละพอป้าอ้อยก็จะทำแบบสไตล์นี้แหละการขยายพันธุ์ของป้าอ้อยอะ อ้อยทำแบบง่ายๆอะไม่ต้องเรื่องเยอะ <laughs> เอาให้มันขึ้นแน่ๆเพื่อนๆช่างมันเถอะ อะไรก็ช่างขึ้นมาแล้วก็คือให้ซี่ซ้วยเลยป้าอ้อยไม่อยากให้แบบไปเลี้ยงต้อยไม่อยากให้แบบว่าพอเกิดมาแล้วต้นมันเพิ่งจะหมายจิ้มฟันนี่เกิดมาเนี่ยเพื่อนๆดูต้นมันใหญ่เลยนะ ใช่ไหม กัดซี่ซ้วยเลยป้าอ้อยก็อยากให้เพื่อนๆมีบอนซี่อย่างนั้นไง ไม่อยากให้หมานี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีแบบนี้อ้าวอีนี้ปั้น อีนี้มันรุดหมดแล้วเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนก็มาแงะเอานี่ได้1 ต้น นี่อย่างอันนี้เห็นปะนี่มีนอขึ้นมาเนี่ย ก็ป้าอ้อยวันนั้นเห็นนออยู่นี่ นี่ได้อีกหนึ่งต้น นี่เป็นซ่องแหละ อันนี้คือยักษ์สัทธาสู้นะจ๊ะ อันนี้แงะอีก นี่ เป็นซ้ำเนี่ย อันนี้แงะอีก นี่เป็นซี่เพื่อนๆ อีตุ้มนี้จะรูดอยู่แล้วนะเนี่ยมันจะรูดอยู่แล้วนะมันขึ้นมาอีก เนี่ยพอมันเลื่อยอย่างเงี้ยใช่ป่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ผ้าเลย ก็ป้าอ้อยบอกให้ผ้าแบบนี้แหละ ผ้าเมื่อเราป้าจอมาจ้ะ เนี่ยป้าอ้อยก็ผ้าลงไปอย่างเงี้ย อันนี้มันจะรูดอยู่แล้วนี่ เนี่ย เท่านี้แหละ เพื่อนๆมันขึ้นอีกนะเนี่ย พอป้าอ้อยมาทำให้ดูนี่ ผ้าอย่างนี้แหละ ให้มันชินทวารเพื่อนไม่ต้องมาผ้าให้มันไอ้นี้นะจ๊ะ เนี่ยเสร็จแหละ เดี๋ยวก่อน จะเอาไส้ <laughs> เดี๋ยว ข้อเวลาเอาไส้นี้มา เดี๋ยวไปใส่ถุงมือแล้วมาล้างไม่เอาละเดี๋ยวเมื่อวันนั้น มีคุณป้า ค้ำอยู่ว่านั่นแหละมันขยึกขยักขยึกขยักนิ้วนี่เท่ากับได้1 2 3 4ได้5ชิ้นเพื่อนๆใส่ป้ายไว้ห้ามลืมนะ อยากสถาซุ่นเนี่ย พอเอาเป็นชิ้นผ้าแบบนั้นปั๊บเนี่ยเพื่อนๆ ก็เอามาฟังในดินปลูกนี่ดินปลูกล้วนๆนี่มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้ประมาณป้าอ้อยได้เขียนวันที่ไว้ปะวะ นายดอกรัก เขียนนายดอกรักกับพระนคร <laughs> ไม่ใช่ มันคือไอ้นี่อินทรชิตนะไอ้นี่หน้าทองหรือหน้าชมพูอ๋อมีพระนครด้วย อินทรชิตหน้าชมพูนี่ป้าอ้อยเขียนไว้ใช่ไหมทำเมื่อวันที่30เดือน8พ.ศ. 66อันนี้เดือน10เนี่ยขึ้นมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆนี่ป้าอ้อยเขียนวันที่ไว้ให้ เพื่อจะได้เอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ ลองทำดูนะจ๊ะเนี่ยพอนั้นก็เอาชิ้นผ้า มาทำได้แต่พระนครยังไม่ขึ้นเลยเพื่อน มีแต่อินทรชิตกับนายดอกหลักขึ้นนี่แหละเพื่อนๆนี่เห็นปะจ๊ะนี่คืออันนี้ของเราเดี๋ยวเราก็จะอันนี้เราก็จะมาใส่กระถาง5นิ้วหรือ6นิ้วแล้วแต่เพื่อนๆได้เลย อันนี้คือยักษ์สถาซูนที่ป้าอ้อยจะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆเรื่องการปลูกไม่ต้องหรอกเนาะเพราะว่าป้าอ้อยว่าจะมาปลูกเพื่อนๆดูแต่ก็ไม่ต้องปลูกหรอกเดี๋ยวป้าอ้อยจะปลูกของป้าอ้อยเองทีเดียวเลยเดี๋ยวตอนนี้ป้าอ้อยก็ข้อค่ายบอนซี่ก่อนเลยดีกว่าเอามาอธิบายเพื่อนๆฟังเดี๋ยวป้าอ้อยไปล้างมือแป๊บนึงก่อนฟืดเดียว เฮ้ย ไม่ล้างไม่ได้เพื่อนๆมันจะแย่มาแล้วจะปลูกให้แหละเลยไม่ปลูก <laughs> ไม่เอาโอ้โห แล้วนี่นะจะเล่าให้ฟัง ไอ้หัวชายชนนะฮิ ป้าอ้อยก็ผ้าวันนั้นทำคลิปเนาะป้าอ้อยก็พึ่งไว้กะจะปลูกตอนเช้า เพื่อนๆเอ้ยตื่นเช้ามา มันกัดฟัดเละเทะหมดตอนเช้านะ ว่าจะมาปลูกใส่ทุ่งไงจะทำแบบว่าปลูกไว้เลยมันปลูกพริกปลูกผักไปอย่างนั้นนะ กะว่าได้สัก20หรือ30ทุ่งก็ช่างมัน หมดมันกัดหมดไม่ว่าโมโหไม่คุ้นค้าลงนะไปซื้อบอนก่อน ไปซื้อบอนกลับมาหมดต้นไม้ไอ้ที่เขาสร้างไว้อะ ต้นหนึ่งต้นไหนวะคุณป้าเขาสร้างลืมไปแล้ว เสด็จละอี้ละเอียดเพื่อนๆมันกัดเล่นกันแล้วเนี่ยยู่มาจนแก่แล้วไม่นานนะโมโห พอจบนอกเรื่องอันนี้มีนามว่า อ่านชื่อก็ นวดมังกรเพื่อนๆ เป็นบอนที่ได้มาใหม่มีนามว่านวดมังกรเพื่อนๆว่าสวยไหมอุ้ยนี่มันป้ายมันด่างนะป้าอ้อยจะบอกว่าป้าอ้อยเอฟมาแพงนะจ๊ะกระถางนี้อันนี้คือต้นแม่ป้าอ้อยเอฟมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเขาจะเป็นป้ายเป็นด่างมีด่างเรื่องด่างข้าวมีเม็ดสีแดงๆแบบนี้เห็นไหมจ๊ะนวดมังกรอันนี้คือนวดมังกรเนาะ ป้าอ้อยมีลูกมาแบ่งอันนี้คือต้นแม่ป้าอ้อยจะเก็บไว้ทำพันธุ์ ต้นลูกก็สวยแล้วเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันบอนซี่เลย ห้าปากกาก่อนมาเริ่มจากต้นที่หนึ่งนี่คือนวดมังกรนะนี่ป้าอ้อยเอาไว้ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะนี่มันจะยาวล่อมแล่มล่อมแล่มมันยาวก็ไอ้นี้ปากกาป้าอ้อยนี่ยาวครึ่งปากกาป้าอ้อยได้แค่ครึ่งเดียวของใบนี้นะ ให้ดูเนี่ยมันจะเป็นงี้ก้านสีดำจ้ะเพื่อนๆมีเม็ดสีแดง แล้วก็จะมีริ้วสีขาวๆนี่มา เริ่มต้นที่หนึ่งก็คือยักษ์สถาซูนเลยเพื่อนๆยักษ์สถาซูนเมื่อข้องป้าอ้อยเลยแต่นี้ป้าอ้อยรับมานะจ๊ะยักษ์สถาซูนต้นนี้ใครจะรับ ป้าอ้อยข้อที่300 บาทเพื่อนๆยักษ์กัดซี่แล้ว สัทธาซูนเพื่อนๆเดี๋ยวป้าอ้อยแกะออกก่อน ให้ดู บางทีลมฟ้าลมฝนเนาะอันนี้ป้าอ้อยรับมานะจ๊ะ อันนี้อยู่ที่300 บาทกัดซี่แล้วเพื่อนๆเป็นไม้แยกนออันนี้ไม่สวย ข้อดึงทิ้ง นี่อันไหนไม่สวยเดี๋ยวป้าอ้อยจัดรูปขบวนให้ใหม่ ต้นเขาก็ใหญ่ ใหญ่กับข้องป้าอ้อยน้อยนึงอุ้ยใหญ่เลยแหละเป็นสายตั้งแม่เลยแหละ เมื่อจะมีหัวด้วยแหละเพื่อนๆ จะไปมองว่าเขาต้นเล็กเมื่อเขามีหัวเนาะ เป็นหมาแยกนอ แม่ขาว่าอย่างนั้นนะเขาคงไม่ลอกหรอกเพราะว่าป้าอ้อยซื้อเข้าประจำหรือลอกก็ไม่รู้แล้วแต่เอาที่เพื่อนๆรับได้ ยักษ์สถาซูนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทจ้ะ300 บาทยักษ์ก็จะแพงหน่อยเพื่อนๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะมันจะกัดซี่ออกเป็นเม็ดมันก็เมื่อพวกนี้แล้วต้องมันจะแดงมันจะกัดตั้งกัน รูปทรงใบก็ ผิดกันป้ายป้าไม่รู้ข้องป้าอ้อยก็มันยังไม่แก้แต่ใบมันดันยุบก้อนไงจ้ะป้าอ้อยก็ถึงได้ไปผ้าเนาะก็เลี้ยงมาเป็นปีแหละนี่นะจ๊ะยักษ์สถาซูน สถาซูนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทนะจ๊ะสถาซูนเนาะ ใช่ใส่ตั้งแม่นะเพื่อนๆอย่ามามองว่าเล็กแต่จริงๆแล้วมันคือบอนมีหัวแล้วนะจ๊ะ300 บาทยักษ์สถาซูนจ้ะ นี่ สถาซูนเพื่อนๆเอาไปใครจะสะสม เอาไปเลย อันนี้ก็คือนวดมังกรต้นลูกจ้ะเพื่อนๆจ้า นวดมังกรต้นลูกอันนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทเพื่อนๆนวดมังกร250 บาท ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาได้เลยใส่ตั้งแม่แล้วนะ หนวดมังกรนี่คือใส่ตั้งแม่เลยนะจ๊ะเนาะ250 บาทหนวดมังกร ใครยังไม่มี ก้านดำใบไผ่ ใบไผ่จริงๆยาวเรียวเฟี้ยว ตอนนี้เข้ากำลังสะสมบอนใบไผ่บอนใบหอกใบไผ่จะไอ้นี้กว่าจะ นี่หนวดมังกร250 บาทจ้ะ ใครจะรับก็ ทักป้าอ้อยได้250เนาะ เพื่อนๆจ้านี่250 บาทหนวดมังกร มีรอดไหมแล้วนะเริ่มกัดซี่แล้วนะนี่ยาวนี่ยาวก็ประกาศป้าอ้อยอีกนี่ให้ดูไม่โกหก มันยาวจริงๆเพื่อดูในกล้องแล้วมันไม่ชัดมันไม่อะไรเนาะ อันนี้นายพันเลืองเพื่อนๆยูตับวีรชน นายพันเลืองรู้จักประจะนายพันเลือง อันนี้ใบไม้ ยูตับวีรชนนี่ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆนาย เมื่อกี้นายอะไร นายพันเลืองตับวีรชน200 บาท200 บาทนะจ๊ะ นายดอกหลักยังไม่ค่ายไม่มีมีเท่านี้น่าจะพึ่งเดี๋ยวเอาไว้รอรุ่นล่างรุ่นเล็กๆอ่ะให้มันแพร่มๆกันยิ่งห้ายากอยู่ไหนดอกหลักใช้เวลา2 ปีแล้วนะก็จะมีพันเท่าเนี้ย <laughs> ซื้อตั้งแต่เด็กๆอ่ะซื้อตั้งแต่ใบกระต้อยร้อยนั่นแหละ นายทองเม่นมาอีกแล้วนายทองเม่น นายทองเม่นก็ข้อที่200 บาทนายพันเลือง200นายทองเม่นก็200ใครที่จะสะสมตับ วีรชนรับคู่ได้เลยจ้ะนี่ อ้อยมีมาคู่ นายทองแก้วว่าจะเอามาผ้ายังไม่ได้ผ้าเลยกับนายทองแซงใหญ่ต้องไปเดินห้าก่อนไม่รู้อยู่ไหน มันยุบแล้วมันโผล่มาแล้วแหละเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวจะต้องมาทำจำนวนมันไม่มีไงจ๊ะแบบเนี้ย นี่นะจ๊ะนายทองเม่นแต่ก็นายทองเม่นไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ชักเยอะ นายพันเลืองนายทองแก้วนี่กลับไม่มีเนี่ย อันนี้เรื่องศึกษาศาสตร์เพื่อนๆเรื่องศึกษาศาสตร์ศึกษาศาสตร์ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่280 บาท เรื่องศึกษาศาสตร์เนาะข้อที่280 บาท อันนี้เป็นบอนมีหัวไซส์ตั้งแม่แล้วเพื่อนๆแทงรอดไหมแล้ว280 บาทบอนเรื่อง จริงเรื่องสวยเรื่องงาม เหลืองแต้ๆ280 บาทจะเรื่องศึกษาศาสตร์เนาะ บอนซี่ของป้าอ้อยสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแหวกเข้ามาป้าอ้อยมีแค่ย่างละหนึ่งกระถางเพื่อนๆเพราะฉะนั้น คลิปป้าอ้อยจะออกทุก7 โมงเช้าจะถ้าเกิดใครอยากได้บอนซี่ป้าอ้อยก็ ดูแต่เช้าแล้วก็ทักป้าอ้อยก่อนจะไปทำงานอื่น ไม่งั้นอาจพลาดได้ป้าอ้อยก็ต้องขอโทษที่ห้าบอนซี่มา ให้เพื่อนๆครบทั่วทุกคนไม่ได้ มันไม่มีตังค์จะซื้อนะจ๊ะ มันมีซื้อเท่าไหร่เท่านั้นของตัวเองทำไม่ทัน ประมาณนั้น ไม่ต้องบ่น อยากขายทุกคน แพ็คก็ไม่ทัน <laughs> แพ็คคนเดียว แพ็คคนเดียวแพ็คทุกวันแพ็คไม่ได้หยุดจ้ะเพื่อนๆจ้าแพ็คตอนเช้าพอไปรษณีย์มาประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมง ป้าอ้อยเสร็จแล้วป้าอ้อยก็มาห้าต้นไม้เนี่ยนั้นเสร็จกลางคืนก็เย็บผ้าก็ทำไม่ได้หยุดแล้วนั่นแหละภาระมันเยอะก็บอกให้ฟัง ว่าไม่ได้เอื้อยไม่ได้อะไรเลยทำทุกวันจะงานทำไม่มีเวลาว่าง <laughs> เพื่อนๆใครที่อยากได้ของดีรอน้อย ไม่ลอกใครไม่ลอก <laughs> จริงๆ อันนี้คือเรือนละไม่ใช่ลาหูอมจันทร์ท่ามจังเลยเนี่ยมาอีกแล้วนะจ๊ะนี่มีลูกน้อย อันนี้มีลูกน้อยมาแล้วหนึ่งต้นลาหูอมจันทร์ต้นนี้ใครจะเอาไปไว้ข้อที่200 บาทนะจ๊ะเดี๋ยวดูหูกันมียัง อันนี้ยังไม่มีหู้ยังไม่ขึ้นยังอ๋อเริ่มมาตุ้ยๆแหละเพื่อนๆเริ่มมาตุ้ยๆแหละมันยังไม่แก่จัด อ้าว200 บาทลาหูอมจันทร์มีลูกแล้วหนึ่งต้นมีนออ้าวลูกก็มีนอขึ้นมาด้วย มียอดแทงรอดแล้วจ้ะ ลาหูอมจันทร์200 บาท เอา180ก็ได้อะเพราะว่านายทองเม่นอะไรนึกโอ้ไม่ได้หรอก200ซื้อมาเหมือนกัน จะลดให้ก็ ไม่ลดจะ ต่อไปนี้ไม่ลดให้ใครแหละ <laughs> ลดมากมันจะเข้าเหนือ <laughs> 200นั่นแหละไม่ลดให้ใครหรอกเคือง <laughs> ลดมากข้อแทบไม่ลด นี่จะลาหูอมจันทร์200 บาท เพื่อนที่น่ารักของป้าอ้อยทุกคนใครอยากได้ ทศกัณฐ์ จะมามองว่าทศกัณฐ์ยาว2 ฟุตเพื่อนๆยักษ์มันเป็นอย่างนี้เล่มันก็จะยาวยืดนี่แหละ เอาไม้ดักไว้ ที่ดักนี่ไม่ใช่อะไร กลัวมันสิหักมันยาวดิ อึ๊บ เดี๋ยว ป้าอ้อยดึงใบทิ้งได้ไหมข้อดึงใบทิ้งทิ้งเพื่อนจะมาเก็บไว้ทำไม ใบมันเรื่องออกไม่ช่วยก็เดิม มาเสียดงเสียดายมีซ้ำใบเพื่อนๆนาดุทุกอันเลย ป้าอ้อยตอนแรกรับมา เอ๊ะทศกัณฐ์จริงหรือเปล่าวะทำไมมันแดงวะพอมาดูอ้อมันคือทศกัณฐ์ นึกว่าสัทธาซูนสัทธาซูนจะกัดคล้ายๆทศกัณฐ์จะแต่จะเป็นสีแดง ดูเพื่อนๆจะขายกันเลย แต่จะเป็นสีแดง ถ้าเกิดเป็นอะไรนะพีเพกจะทรงใบยาวสะโพกไม่มีกัดซี่แดงเหมือนกัน ทศกัณฐ์เพื่อนๆ ทศกัณฐ์ไซส์นี้ไซส์มีหัวนะเพื่อนๆทศกัณฐ์ไซส์นี้มีซ้ำใบแล้วมีซี่แหละดึงทิ้งเองแล้วเนี่ยกัดซี่มาหมดแล้ว ทศกัณฐ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเหมือนกันจ้ะ ทศกัณฐ์200 บาท ทศกัณฐ์200 บาทเขียนผิดเขียนถูกก็ไม่ต้องสนใจป้าอ้อยหรอกป้าอ้อยนึกว่าจะใส่ตัวอะไรก็ใส่ไปนั่นแหละ เพื่อนๆก็อ่านเอาว่ามันคือทศกัณฐ์ <laughs> 200 บาทใครจะรับทักมาได้เลย ต่อไป อันนี้กระถาง10 นิ้วป้าอ้อยจะขายที่ราคารวมส่งนะจ๊ะ กระถาง10 นิ้วจะขายที่ราคารวมส่งอันนี้มีนามว่านางสุชาดายุตับพุทธประวัติเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ นางสุชาดาฟอร์มกอเพื่อนๆให้ดูนะ สุชาดาฟอร์มกอกระถาง10 นิ้วอันนี้ป้าอ้อยข้อที่550รวมส่งให้ดูลูกก่อนนะจ๊ะ550รวมส่ง อ๋อกระถาง10ไม่ต้องกลัวว่าจะมาเลร่างละค่ายถูกนะจ๊ะไม่ค่ายถูกนะถึงจะมาค่ายรอบซ่องก็จะเป็นราคานี้นะจ๊ะ เพราะว่าจะไม่เอามาเลเนาะเพราะว่าค่ายไม่ได้เลี้ยงต่อไม่รู้สึกเสียดาย อุ๊ย ยุงกัดไหนล่ะป้ายว่าจะมาหยิบป้ายก็พูดมากอันนี้มีลูกเนี่ยเพื่อนๆนึกดูเนี่ยมีลูกเล็กลูกน้อยนี่กอโอ้โหยังงาม สุชาดาฟอร์มกออย่างนี้ไม่มีนะ โดยมากถ้าฟอร์มกอก็จะเป็น กวนอูง้าวกวนอูตาละแม่อะไรอย่างเงี้ยนะสุชาดานี่ห้ายางจ้ะฟอร์มกอไม่ค่อยมีป้าอ้อยเลี้ยง มาจะครึ่งปีแล้วเพิ่งจะได้ต้น มีลูกต้น ยังไม่ใหญ่เท่านี้เลย อันนี้นางสุชาดา สุชาดา ป้าอ้อยข้อที่550รวมส่งนะจ๊ะ รวมส่งเพื่อนๆ550 บาท นางสุชาดานี่ใครไม่มีเอาไปสะสม กระถาง10ต่อไปอันนี้มีนามว่าศิลาเพชรเพื่อนๆศิลาเพชรกระถางนี้อยู่กระถาง9 นิ้วนะไม่ใช่8 นิ้วนะ8 นิ้วอะ8 นิ้วเพื่อนๆน่าจะมีหัวแล้วแหละหัวน่าจะใหญ่ก็ใบเท่าบ้านขนาดนี้นี่ให้ดู นี่ศิลาเพชร เอานี่ ศิลาเพชรกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่230 บาทเพื่อนๆกระถาง8 นิ้ว มีค่าส่งนะ ไม่มีอยู่กระถาง10 นิ้วนะจ๊ะทุกอย่างมีค่าจัดส่ง70 บาทนะ ถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินเดี๋ยวป้าอ้อยข้อล่างใหม่เอง สมมติว่าเพื่อนๆสร้างอะไรแบบนี้สร้างกระถางเลยให้ใส่ลังเดียวป้าอ้อยก็อาจจะข้อที่85 ถึง 125 บาทนะเพื่อนๆเพราะว่ามันหนัก ป้าอ้อยก็นั่นแหละแล้วแต่ ศิลาเพชร เมาที่70เริ่มต้นที่70จะ ศิลาเพชรเท่ากับ230กระถาง8 นิ้วใส่แม่พันธุ์ อันนี้มีหัวแล้วเพื่อนๆศิลาเพชร ไม่ต้องห่วงนี่สวยๆสวยอย่างนี้ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะป้าอ้อยจะบอกป้าอ้อยมีใหญ่มากใบโอ้โหสวยอลังช่าง อันนี้ก็บอนฟอร์มกอ อันนี้คือนาลีบูรพาเพื่อนๆนี่ให้ดู ไม่เคยทำอะไรเลยนะจ๊ะไม่เคยทำอะไรเลยให้ดูลูกดูต้น นาลีบูรพานี่ดูใบแล้วดูลูก ล่อมแล่มล่อมแล่มไปหมดเลยนาลีบูรพากระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่400 บาทเพื่อนๆ400 บาทมีโอ้ยมันหัวใหญ่เพื่อนๆมีลูก มี6-7 ต้นอะเพื่อนๆ400 บาทไม่แพงนะจ๊ะราคายังไม่รวมส่งนะนาลีบูรพา400 บาท แล้วใบเขาสวยนะจะเป็นใบไส้แล้วนี่ใบแพงออกมาอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆใบแปลกเลยข้องแปลกไข่บ้างไม่ชอบ นาลีบูรพา บ่งบอกว่าเขาแก่มากใบเขาถึงได้เปลี่ยนไปอย่างนี้ปกติเขาจะใบกลมๆเหมือนรูปหัวใจเนาะ400ไม่รวมส่งนะจ๊ะอันนี้ไม่รวมส่งต้องมีค่าจัดส่งเพื่อเพื่อนๆสร้างคูสร้างคนเดียวก็ค่าส่ง70 บาทจ้ะไม่ใช่สร้างคนเดียวสร้างกระถางเดียวก็เป็น470จ้ะได้ไป6-7 ต้น รับรอง ต่อไปอันนี้ลูกไม้ ลูกไม้ ป้าอ้อยบอกว่านี่มันจะยิกแล้วมันจะกอดแล้วมันจะยิกแล้วมันก็จะกอดกันนี่เพื่อนๆให้ดูเนี่ยพอแก่แล้วยิกกันแล้วกอดกันอย่างนี้เด้อลูกไม้เด้อ มี1 2 3 4อ่ะนี่ นั่นแหละนับเอา ยังไงวะ2 ต้น3 ต้น4มีนอแปรมด้วยหรือยังไงก็ไม่รู้นั่นแหละตาลายแหละ เนี่ยเพื่อนๆให้ดูชัดๆลูกไม้นี่ ยิกแล้วมันจะกอดกันอย่างนี้นะจ๊ะ ลูกไม้กระถางนี้กระถาง8 นิ้วป้าอ้อยก็ข้อที่350 บาท ลูกไม้ป้าอ้อยจะเขียนว่าลูกไม้นะมีกระถางเดียวลูกไม้ ลูกไม้350 บาท สูง2 ฟุตเพื่อนๆฟอร์มกอนะจ๊ะลูกไม้นี่คือฟอร์มกอ เอาไปตั้งได้สวยมากนี่เพื่อนๆไปเลี้ยงเอาให้มันงิกเอาเองนี่งิกมา3 ใบแหละ อันนี้ยังไม่งิกใบบนใบล่างนี่งิกมาแล้ว เอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำบอนซี่เนาะการที่เราทำป้าจอมแล้วเราก็มาแยกให้มันเป็นต้นแบบนี้ แยกเป็นต้นแล้วมันเลือดเศษชิ้นหัวจะไปทำอะไรนี่เอามาผ่าเป็นชิ้นได้แบบนี้อีกนะจ๊ะใช้เวลาประมาณ2 เดือนเนาะ วันที่เท่าไหร่วะเอาไหมนับไม่ก็ วันที่30 เดือน 8 30 เดือน 8 30 เดือน 9 1 เดือนประมาณเดือนครึ่งเพื่อนๆนี่เห็นไหมออกมาเป็นแบบนี้นี่แยกใส่กระถาง4 นิ้วได้เลยนี่เพื่อนๆใครอยากนั้นก็ลองทำดูไอ้ที่เป็นไอ้นี้ เป็นลูกต้นก็เอามาเป็นแบบนี้เป็นชิ้นก็มาผ่าใส่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เอาละสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าที่น่ารักทุกคน กัลยาณมิตรที่ดีๆทุกคนขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดอะไรขอให้สมปรารถนานะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า